สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับสมชายเรซซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมา รีวิวการประกอบ เครื่องแดด6เกียร์ แข้งกลางครับผม วันนี้เอาแค่แข้งกลาง เพราะว่าคันนี้เป็น รถแข่งครับผม รถแข่งในสนามครับ จะทำลงแข่งสนามในรุ่น ท่อผ่า 129 ซีซีครับ ท่อผ่าไม่เกิน 129 ซีซี ก่อนอื่นแล้วก็ทำความสะอาด เป่าล้างแข้งให้ดีครับผม ลูกปืนก็ทาน ลูกปืนเราเน้นดี เน้นของดีของแท้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น รถแข่งครับ ถ้าเราทำของเทียมมันอาจจะพังได้ หรือว่าอาจจะไม่ดีพอครับผม จะสู้คันอื่นเขาไม่ได้ครับ แล้วก็ต่อแข้ง ฝั่งขวา ลูกปืนแข้งฝั่งขวาเข้าไปก่อนครับ โอเคครับ อันนี้เป็นรถแข่งครับผม เน้นว่ารถแข่ง ดูไปด้วยก็ขอกำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิป ต่อไปหรือว่าเครื่องรถคันนี้ครับว่าสุดท้ายแล้ว เวลาเขาจะเป็นยังไงครับ จะมีเวลาให้ดูด้วยครับผม จะ test เสียง test เวลาให้ดูด้วย ดูไปเรื่อยๆครับผม ติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเห็นว่ารถคันนี้เวลาไปแข่งสนามแล้วเป็นยังไงครับ ผลงานเป็นไงมั่งครับ ก็ผมก็ค่อนข้างจะ มั่นใจในฝีมือพอสมควรครับผม ซินข้อขวาครับผม ก็ใช้ของแท้ครับ ต้องเน้นแท้ครับ รถแข่งนี่ต้อง เน้นของแท้ของดีนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ทันคนอื่นเขาครับ ข้อเหวี่ยงครับ จะเอาข้อเหวี่ยงใส่ก่อนครับ ข้อเหวี่ยงก็ จะเป็นของแดดหรือว่าของ L ก็แล้วแต่ช่างครับ แล้วแต่ ช่างที่เขาทำครับ ว่าตัวไหนมันจะทำแล้วมันจะใครไล่เข้าตัวไหนเข้าก็ใช้ตัวนั้นครับ การสูบก็ ผมใช้ของแท้ครับ ของแท้แดดครับผม คือเน้นแท้ครับ ทำแข่งในรุ่น ท่อผ่าครับ ท่อผ่าไม่เกิน129 ซีซีครับ คือ ทั้งคนทั้งรถนี่ ช่างรวมแล้วไม่ต่ำกว่า110 กิโลครับ ก็ฝากติดตาม ผลงานด้วยนะครับผม ว่ารถคันนี้ เวลาไปแข่งสนามแล้ว เวลาจะเป็นไงบ้างครับจะดีไหมจะสู้คนอื่นได้ไหมครับจะได้ขึ้นโพเดียมเลยถ้วยมาประดับร้านไหมที่ผ่านมาก็ ถ้วยก็พอได้ครับ ได้เยอะหลายใบเหมือนกัน แต่ผมก็หยุดไปประมาณ 6 7 8 ปีครับ ไม่ได้ทำครับ ไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนกันละ แต่ก็ได้ข้อมูลดีๆจาก เพื่อนครับเพื่อนที่เป็นช่างที่อยู่ในวงการรถแข่ง คอยแนะนำ ว่าเขาใช้อะไรกันมั่ง ใช้สูตรยังไงไปถึงไหนกันแล้วต้องทำอะไรมั่งมันถึงจะวิ่งดีครับผม ก็ขออุบชื่อเพื่อนคนนี้ไว้ก่อนนะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะ แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักครับผมว่า เพจเขา Facebook เขาคืออะไรครับผม ประกอบเข้าไปเรียบร้อยครับ ข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้ว คราวนี้ก็เป็นชุดเกียร์ครับผม เกียร์นี้จะเป็นเกียร์แต่งครับ จะใช้เกียร์แต่งเกียร์หนึ่ง เฟืองขับ เฟืองตาม เกียร์สอง เฟืองขับเฟืองตาม แล้วก็เกียร์สามครับ เฟืองตามอย่างเดียวครับ จะใช้1 2 3ครับ ใครอยากรู้ก็ว่าใช้เท่าไหร่ยังไงก็ เชิญ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผม หรือว่าทักมาทาง Facebook ส่วนตัวครับ สมชัยเรซซิ่งครับผม มีผิดพลาดนิดนึงครับ แหวนครับผมแหวน ตัวนี้จะมาอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วแหวนตัวนี้ จะมีแหวนบางๆอีกตัวนึงครับ ไปหาแป๊บนึงครับผม หาไม่เจอครับผม เสียเวลาครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่า ตรงเฟืองเกียร์ตรงนี้ครับจะมีแหวนบางๆอยู่ตัวนึงครับผมแต่วันนี้ผมไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาครับผม เลยมีก็น้อยครับก็คราวหน้าได้รื้อคือออกมาเช็คก็จะใส่ครับ จะหาใส่ครับวันนี้ จะประกอบเอาจริงเลยครับ ก็เลยไม่ใส่ครับ รีบไปนิดนึง ปกติต้องมีนะครับแหวนบางๆอยู่ตัวนี้ตัวนึง แต่วันนี้ผมไม่ใส่ครับ กระปุกเกียร์ครับ กระปุกเกียร์นี่ปกติ จะเป็นของแดดครับนี่ครับของแดด ผมเปลี่ยนมาเป็นของ L ครับของแดดนี่จะ อยู่ในรถแข่งแล้วมันจะเป็นการมันเกียร์มันจะกลับกันครับ มันจะงัดขึ้นแล้วก็เกียร์หนึ่งงัดขึ้นเกียร์สองตบลงตบลงตบลงครับ แต่เกียร์ L กระปุกเกียร์ L จะเป็น เกียร์หนึ่งเหยียบลง เกียร์สองงัดขึ้นเกียร์สามงัดขึ้นครับจะทำให้คนขี่หรือเรียกว่าเด็กขี่เนี่ย ถนัดกว่าครับ เขาจะถนัดแบบนี้ส่วนมากครับก็เลยต้องใช้กระปุก L ครับผม นี่คือกระปุกเกียร์ L ครับ ใส่กัมปูเกียร์ครับ การใส่กัมปูเกียร์ ก็ต้องมีความชำนาญมีความจำที่ดีพอสมควรครับ ถึงจะ ใส่แล้วก็เข้าเกียร์ได้ปกติครับ คนที่ ยังไม่มีความชำนาญหรือว่าเพิ่งทำครับก่อนจะถอดเนี่ยครับต้อง จำให้ดีครับค่อยๆถอดหรือว่าถ่ายรูปไว้ก็ดีครับทุกวันนี้ มันถ่ายรูปได้ครับเมื่อก่อน ต้องจำเอาอย่างเดียวครับไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้เหมือนทุกวันนี้ แต่แล้วเราก็ต้องไล่ดูเกียร์ว่ามันได้ทุกเกียร์ไหมครับ นี่ครับเกียร์หนึ่งเกียร์ว่าง เกียร์สอง เกียร์สองครับ เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกครบครับครบเกียร์ครับ วางครับ คันนี้จะเป็นรถแข่งครับก็เลยไม่ใส่ แกนเกียร์ครับผม จะไม่ใส่แกนเกียร์ครับ จะเป็นการเข็นกระตุกเอาหรือว่าดึงล้อหลังเอาครับแล้วแต่ ความถนัดของช่างคนไหนคนไหนคนนั้นครับผม นะครับก็ อันนี้ก็ใส่ประเก็นครับ เน้นครับผมขอเน้นว่า คันนี้ เป็นรถเครื่องที่จะประกอบทำการแข่งขันในสนามแข่งครับผม ทุกอย่างก็เลยต้องดีครับต้องเน้น เอาง่ายๆก็คือเน้นแท้ครับเน้นของแท้ก็เลย ค่อนข้างจะ มีงบประมาณในการใช้จ่ายพอสมควรครับ สูงพอสมควร แม้แต่ว่า ประเก็นตีนเสื้อยังต้องแท้เลยครับ เพื่อที่จะไม่พลาด พลังอัดหรือว่าซีซีจะได้ไม่พลาดครับผม ในเวลาประกบแข็งครับ ใส่ประเก็นครับผม ผมจะไม่ทากาวครับผม ช่างบางคนเขาอาจจะทากาวแต่ผมจะไม่ทาครับ ไม่ทาก็ไม่รู้ครับขอให้ว่าพื้นดีครับ พื้นสองข้าง ทางนี้ดีทางนี้ดีใส่ประเก็นยังไงก็ไม่รู้ครับ ใส่แข้งครับผม ลูกปืน แข็งตัวนี้ครับ เบ้าฝาแข็งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ฟิตนิดนึงครับผมเพราะว่า ตีปอกทำเบ้าฝาใหม่ครับ มันจะได้แน่นๆครับ ถ้ามันไม่แน่นมันก็ เวลาเครื่องร้อนๆมาเนี่ยมันจะทำให้มัน เครื่องสั่นครับ เพราะเหวี่ยงสั่นได้ก็ทำให้รถไม่มีกำลัง ไม่เวลาไม่ค่อยดีครับเอาง่ายๆ เราก็จะใช้ลูกปืนนี่หนีบเข้าครับ เพราะมันแน่นครับเราใช้ลูกปืนหนีบเข้าครับ ค่อยๆใช้ ไม่ใช้ลูกปืน ใช้น็อตขันแข็งนะครับค่อยๆหนีบเข้าครับ นะครับ เราเคาะมากเดี๋ยวมันก็ บางทีอาจจะทำให้แข็งแตกได้ครับ นี่ครับค่อยๆหนีบเข้าครับ ที่มันแน่นก็เพราะว่าแน่น เบ้าลูกปืนฝั่งซ้ายครับ ฝั่งจานไฟครับเราตีปอกทำใหม่ครับมันก็เลย แน่นนิดนึง คือมันต้องแน่นครับถ้าไม่แน่นมันก็ จะทำให้การเวลารถที่จะวิ่งเนี่ย มันทำให้ รถวิ่งไม่ดีหรือเวลาตกไปครับผม รถนี้คันนี้เป็นรถเก่าครับ รถเก่าแต่ว่าเน้นไส้ในเนี่ยเน้นใหม่ครับ ไส้ในนี้เน้นใหม่เลยครับ น็อตยังไม่ครบครับ ไม่เป็นไรครับขัน ให้มันแน่น ทุกตัวไว้ก่อนแล้วน็อตที่หามาใส่ทีหลังก็ได้ครับ เพราะว่า รถคันนี้แยกชิ้นส่วนไว้นานครับ แยกชิ้นส่วนไว้นานมันก็เลยทำให้อะไร ไม่ครบครับหาไม่เจอครับ ไว้ด้วยกันนั่นแหละไว้ถาดเดียวกันเนี่ย แต่ว่าเวลาจะใส่หาไม่เจอ เราก็ต้องค่อยๆ ทำแบบอย่างละเอียดนะครับรถแข่งคือต้องเน้นว่าทุกอย่างต้องดีครับ เป็นงานรีบไม่ได้ อยู่ไปได้ก็ขอกำลังใจใน การทำคลิปครับผม ทางช่องเพชรมอไซค์ครับ ขอ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ครับผม ให้เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยครับผม ตอนนี้ยอดวิวช่อง ก็ เกินเกณฑ์ที่จะมีรายได้แล้วครับ แต่ว่า ยังขาด คนติดตามอีกเยอะครับผม คนติดตามยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ขอฝาก แรงใจ ขอฝากช่อง เคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ไว้ใน ห้องใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่เข้ามาดู ด้วยครับผม เผื่อมีรายได้กับเขาจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหลายๆรถหรือว่ารถหลายๆคันมาให้ดูครับ ขอเน้นว่ารถคันนี้เป็นรถแข่งครับผม ครับ การประกอบแข้งกลาง แดด6 เกียร์ ไม่ลื่นเท่าไหร่ครับเพราะว่า ยังไม่ได้สตาร์ทถ้าสตาร์ทโดนน้ำมันเครื่องโดนอะไรเข้าไปโดนสองทีเข้าไปก็จะทำให้ ลื่นขึ้นครับ ครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการประกอบแผงกลาง แดด125รถแข่ง จะทำแข่งลงสนามครับ ในรุ่น ท่อผ่าไม่เกิน129 ซีซีครับ ครับก่อนจบ เกมก็ขอขอบคุณที่ติดตาม ช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าต่อไปจะ ลงคลิป คันนี้ จะทำอะไรต่อครับผมจนถึงขั้นตอนการประกอบถึง เข้ากับคันรถแล้วก็ ถึงขั้นตอนในการ วิ่งในสนามครับว่าเวลาจะดีไหมครับผมจะพอสู้เขาได้ไหม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ